หมอขอบ่นวันนี้ คุณหมอจะมาบ่นเรื่องที่คนไข้ส่วนใหญ่นะครับ ชอบจำสับสนกันอยู่ จะเป็นเรื่องอะไร ไปฟังคุณหมอบ่นกันเลยครับ คุณหมอครับโทรโข่งพร้อมแล้วครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตหมอเลยนะคะ ที่จะถือโทรโข่งบ่นคนไข้ คนไข้พร้อมหรือยังนะคะ หมอพร้อมบ่นแล้วค่ะ หมอขอบ่นหมอรักษาคนไข้มาหลายปีมากเลยนะคะ เรื่องที่เจอบ่อยๆก็คือคนไข้ว่าจะมีความสับสนระหว่าง 3 คำนี้นะคะ ก็คือ 1. ยาฆ่าเชื้อ 2. ยาปฏิชีวนะ 3. ยาแก้อักเสบค่ะ กรณีของคนไข้มาหาหมอเคสนี้นะคะ ก็มีอาการหวัดนะคะ มีแค่ไอนิดหน่อยนะคะ เจ็บคอนิดหน่อยนะคะ มีน้ำมูกเล็กน้อยนะคะ ตรวจโควิดแล้วก็ไม่ใช่นะคะ ก็เลยไปซื้ออะม็อกซีซิลินมานะคะ ซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะมากินนะคะ แต่ว่าคิดว่าเนี่ยเป็นยาแก้อักเสบ หมออยากให้ทำความเข้าใจกับ 3 คำนี้ก่อนนะคะ ยาปฏิชีวนะนะคะ ก็จะหมายถึงยาที่รักษาการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเท่านั้นค่ะ ส่วนยาฆ่าเชื้อนะคะ เรามักจะเรียกว่ายาต้านหรือยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ต่อด้วยชื่อกลุ่มโรคนั้นๆนะคะ เช่น ยาฆ่าเชื้อราหรือยาต้านเชื้อรา ยาฆ่าเชื้อไวรัส หรือยาต้านไวรัสค่ะ ส่วนยาแก้อักเสบนะคะ หรือยาต้านการอักเสบก็จะหมายถึงยาที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบบรรเทาปวด ลดไข้ ลดอาการบวมได้นะคะ แต่ว่าไม่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อใดๆทั้งสิ้นค่ะ ในกรณีของคนที่เป็นหวัดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ให้รักษาตามอาการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะกำจัดเชื้อไวรัสได้ แล้วก็จะหายได้เองค่ะ ถ้ากินยาปฏิชีวนะเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นยาแก้อักเสบนะคะ ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยยามีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อ หรือยับยั้งเชื้อแบคทีเรียอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้ฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ หรือว่าไม่ได้ฆ่าเชื้ออื่นๆเลย และไม่ได้มีฤทธิ์ต้านการอักเสบด้วยนะคะ นอกจากจะไม่เกิดประโยชน์ในการรักษาการอักเสบที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ยังทำให้เชื้อโรคเนี่ยดื้อยาขึ้นด้วยนะคะ เมื่อมีการติดเชื้อแบคทีเรียครั้งต่อๆไปเนี่ยทำให้ต้องเปลี่ยนไปใช้ยาปฏิชีวนะชนิดใหม่นะคะที่แรงขึ้นแล้วก็แพงขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะไม่มีเหลือให้ใช้แล้ว แล้วก็ในสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะไม่มียารักษาแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ ใช้ให้ถูกต้องใช้ให้ถูกโรคจะได้ไม่ถูกหมอบ่นอีกนะคะ จำไว้นะคะ ยาปฏิชีวนะไม่ใช่ยาแก้อักเสบ อย่าให้หมอต้องบ่นนะคะ
ยาฆ่าเชื้อ ยาปฏิชีวนะ ยาแก้อักเสบ 3 คำสั้นๆ จำให้ขึ้นใจ จะได้ไม่ใช้ผิดกันอีกนะครับ คุณหมอบอกแล้วนะครับ หมอขอบ่น